กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงนะครับ ผมพาดูเคสตัวนี้นะฮะเพิ่งเปิดตัวได้ เมื่อช่วง ไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับสำหรับ THERMALTAKE ต้องบอกงี้ฮะว่า THERMALTAKE เนี่ยทำเคสทรงเนี่ยที่เป็นไมโครหรือเป็น tower เนี่ยมาหลายรุ่นละ ถ้าย้อนกลับไปนะครับถ้าเป็นในซีรีส์ของมันนะฮะ The Tower หนึ่งร้อย The Tower สองร้อย จนมาถึงตัวนี้ครับ THERMALTAKE The Tower สามร้อย ใน Tower สามร้อยเนี่ยมีหลายสีเลยถ้า base ก็คือสีดำ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ ถ้าเป็นสีขาว สี่พันหกร้อยเก้าสิบ แล้วถ้าเป็นพวกสีพิเศษแบบนี้นะครับเหลืองๆฟ้าๆเขียวๆ ผมจำราคาไม่ได้แต่น่าจะอยู่ช่วง สี่พันหกร้อย สี่พันเจ็ดร้อย นี่แหละไม่น่าไม่น่าหนีจากนี้แล้วก็ไม่น่าทิ้งจากนี้นะครับตัวนี้คือสีเหลือง BUMBLEBEE ผมจะไม่พูดเยอะนะครับผมจะบอกเลยว่าอะไรเป็นยังไงเปิดปิดตรงไหนได้ติดตั้งอะไรได้บ้างนะครับ The Tower สามร้อย เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันครับกับสีเหลือง BUMBLEBEE ตัวนี้ Feeling ของ The Tower สามร้อย นะครับก็คือไม่ต่างจากร้อยกับสองร้อยจะเป็นทรงแนวตั้งเป็นเหมือนตึกนะครับตัวสามร้อยเนี่ยมันจะมีความสูงอยู่ที่จนถึงฝาบนเลยนะ ห้าสิบห้าจุดห้า เซนครับก็คือ ห้าสิบห้า เซนครึ่งตีโดยประมาณนะครับเพราะฉะนั้นเวลาจะหาตำแหน่งในการวางคุณอาจจะวางในชั้นที่อาจจะมีเชลฟ์อยู่ข้างบนอะไรอย่างเงี้ยคุณต้องระวังนิดนึงแต่ถ้าเกิดวางบนโต๊ะเปล่าๆก็ต้องหาความกว้างของโต๊ะสักนิดนึงเพราะว่าระยะหน้ากว้างของมันเนี่ยอยู่ที่ สามสิบสี่จุดห้า ผมตีให้เลยสามสิบห้าเซน ฟุตกับอีกหน่อยๆนะครับระยะลึก ระยะลึกอยู่ที่ ยี่สิบเก้าเซน อันนี้ผมตีเผื่อให้แล้วอาจจะเผื่อสักห้ามิล นะเพราะฉะนั้นกว้างลึกสูงคุณหาระยะในการวางให้ดีโต๊ะต้องใหญ่นิดนึงนะครับทีนี้ฮะในเรื่องของบุคลิกของมัน มันเป็นเคสทรงสูงทรงตึกแต่มีการเล่นเหลี่ยม เห็นไหมครับไม่ใช่ตัดแบบสี่เหลี่ยมเหมือนแบบสี่เหลี่ยมจัตุรัสหรือสี่เหลี่ยมผืนผ้าปกติมีการเล่นเหลี่ยมก็คือเหมือนเอาดีไซน์แบบ feeling ตู้ปลา ที่หลายๆแบรนด์ทำกัน เข้ามาเติมเข้ามาผสมนะครับฝาด้านบนมีการหักมุมถ้าเกิดเปิดฝาให้ดูแบบนี้นะ หยิบออกมาให้ดูให้เห็น dimension ของมันนี่ครับ มองจากทางด้านบนลงมาจะเห็นเป็นแปดเหลี่ยมแบบนี้ใช่ไหมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดใช่ เป็นแปดเหลี่ยมนะครับฝาทุกด้าน เปิดออกง่ายหมดเลยครับเพราะว่ามันคือ modular design สามารถถอดได้ง่ายเพียงแค่การดึง นะครับให้ดูสีก่อนว่าตรงไหนเป็นวัสดุอะไรบ้างฝาหน้าก่อนเลยครับกระจก tempered glass ฝาข้างทั้งสองข้างตรงนี้ที่เป็นหักมุมสี่สิบห้าองศาก็เป็น tempered glass ถ้ามองจากหน้าเครื่องเข้ามา ฝาทางด้านขวานะครับเปิดได้เหมือนกันนะอันนี้คือตำแหน่งที่ติดตั้งพัดลมและหม้อน้ำ นะครับเป็นเหล็กทำสีเหลือง ด้านซ้ายของตัวเครื่อง ก็เปิดได้เหมือนกันนะครับเป็นเหล็กตะแกรงสีเหลืองเหมือนกันส่วนด้านหลังครับเปิดได้เหมือนกัน เป็นเหล็กที่ติดตั้งพัดลมได้สีเหลืองมีฟิลเตอร์เป็นแม่เหล็ก ทีนี้วิธีการถอดฝาต่างๆไม่ยากเริ่มมาที่ฝาบนก่อนเลย ฝาบนมันจะมีแง่งข้างหลัง เป็นร่องตรงนี้ร่องตรงนี้เอาไว้ลอดสายไปเสียบหลังเมนบอร์ดไปเสียบสายจอ ดึงขึ้นมาครับ ปึ๊บ ออกเลย ออกเสร็จปุ๊บ ฝาหลังใช้วิธีคล้ายๆกันครับตรงนี้จะมีตำแหน่งให้ดัน นะครับดันออกมานิดนึงประคองไว้หน่อยแล้วก็ดึงขึ้น เสร็จปุ๊บไปต่อเลยครับ ฝาด้านข้างฝั่งนี้ คล้ายๆวิธีด้านหลังครับดึงออกมาจากทางด้านบนนะครับตึ๊กนิดเดียวเป็นแม่เหล็กแล้วก็ดึงขึ้น เช่นเดียวกันตรงกันข้ามฝาด้านนี้ ดันออกมา แล้วก็ดึงขึ้นเป็นแม่เหล็กเหมือนกัน ทีนี้ฝากระจกเปิดยังไง ฝากระจกระวังนิดหนึ่งนะครับ เราใช้วิธีการกดช่วงนี้ตำแหน่งด้านบนนี้ของขอบกระจกบนกดเข้าไปนะมันจะมีหมุดแป๊ก นะที่เป็นสปริง แบบนี้มันจะยังไม่หล่นนะครับเพราะด้านล่างมันงัดอยู่ดึงขึ้นประคองให้ดี วางไว้ ทีนี้ไอ้สองบานนี้ทำยังไง สองบานนี้ไม่ได้ใช้วิธีการกดเหมือนฝาหน้า ใช้วิธีการดึงเป็นหมุดดึงเบาๆพอปึ๊ก ด้านล่างก็เป็นหมุดดึงเบาๆพอออกแล้ว วางไว้ เหมือนกันครับฝั่งนี้ก็ทำเหมือนกัน ดึงเบาๆทั้งบนและล่าง ออกเลย วางไว้ นี่คือสิ่งที่สามารถเปิดได้ทั้งหมดในส่วนของฝาต่างๆ ทีนี้ฮะ pattern ในการวางตำแหน่งต่างๆใส่อะไรได้บ้าง เริ่มกันที่เมนบอร์ดก่อน เมนบอร์ดใส่ได้ตั้งแต่ Mini ไอ ที เอ็กซ์ จนถึง Micro เอ ที เอ็กซ์ เอ ที เอ็กซ์ ปกติใส่ไม่ได้ครับ แล้วถ้าเกิดคุณมองเข้ามาเหลี่ยมนี้คุณจะเห็นเลยว่า layout ในการวางเมนบอร์ดกับการ์ดจอคือยังไง ก็คือการ์ดจอจะอยู่แนวนี้ครับ เป็นแนวนี้เลย ยาวลงมาแบบนี้ห้อยลงมาแบบนี้โดยที่ เพจ ไอ โอ จะอยู่ตรงนี้และเพจ ไอ โอ คือสี่สล็อต เพราะฉะนั้นความหนาของการ์ดจอคุณไม่ต้องห่วงครับ จะสามสล็อตสามสล็อตครึ่งคุณใส่ได้เต็มๆและความยาวปกติของการ์ดจอที่ใส่ได้นะครับจากตรงนี้ถึงตรงนี้สองร้อยแปดสิบมิล ซึ่งเคสตัวนี้ เป็นตัว sample ผมเดาว่าไอ้ฝาปิดตรงนี้มันอาจจะอันตรธานหายไปเพราะว่าเคสตัวนี้น่าจะออกงานโชว์มาแล้ว มันจะมีฝาปิดตรงนี้ถ้ามีฝาปิดตรงนี้การ์ดจอยาวสุดจะใส่ได้แค่สองร้อยแปดสิบมิล ซึ่งก็เป็นความยาวของการ์ดจอหลายๆรุ่นที่ใส่ได้แต่ถ้าเกิดคุณเอา cover ตรงนี้ออก คุณสามารถใส่การ์ดจอยาวสูงสุดได้สี่ร้อยมิล นะครับดูกันให้ดีตรงนี้ตรงนี้ฝามันน่าจะมีมาแต่ว่ามันมันไม่มีนะครับมันไม่ได้มาด้วยแต่ถ้ามีนะคือใส่ได้แค่สองแปดศูนย์ถ้าถอดออกคือใส่ได้แค่สี่ร้อยสำหรับการ์ดจอ ถัดมานะครับ ฝาด้านนี้นะมองจากหน้าเครื่องเข้ามาทางขวานะครับ ปุ๊บผมยกให้ดูฝั่งนี้เลย เป็นตำแหน่งในการติดหม้อน้ำหรือ ไอ โอ นะ ไอ โอ Cooling คุณใส่ได้หมดเลยครับหนึ่งร้อยยี่ สองร้อยสี่ สามร้อยหก หนึ่งร้อยสี่ สองแปดศูนย์ ยาวไปถึง สี่สองศูนย์ เอาเป็นว่าใส่ได้ทุกไซส์ ถ้าพัดลมหนึ่งร้อยยี่สิบก็สามตัวพัดลมหนึ่งร้อยสี่สิบก็สามตัวครับหม้อน้ำ บอกไปแล้วหนึ่งตอนสองตอนสามตอนหนึ่งร้อยสี่สิบ สองร้อยแปดสิบ สามร้อยหกสิบ สี่ร้อยยี่สิบใส่ได้หมด นะครับถัดมาครับฝั่งนี้ ฝั่งนี้ไม่ได้มีให้ติดตั้งอะไรครับเป็นแค่ฝาปิดฟิลเตอร์ เพื่อ จะให้ความเย็นจากนอกเครื่องเข้าไปหรือเป็นช่องทางให้ความร้อนจากในเครื่องออกมาก็ได้เหมือนกัน นะฮะ ในส่วนของด้านหน้ามีอะไรไหมไม่มีและอ่าดูด้านบนครับ ไอ โอ ต่างๆในการเชื่อมต่อ นะครับ สามจุดสอง Type A และ สามจุดสอง Type C สวิตช์เปิดปิดไฟแสดงสถานะอยู่ตรงนี้ทั้งหมด แจ็ค หูฟังและไมโครโฟนอยู่ตรงนี้ครบถ้วน นะครับมี Type C มาให้ด้วยอย่าลืมนะส่วนพัดลมจะเป็น pre-install ครับติดตั้งมาจากโรงงานเลยสำหรับเคสรุ่นนี้ pre-install มาจากโรงงานสองตัวเป็นไซส์หนึ่งร้อยสี่สิบติดตั้งที่ด้านบนเป็นแบบดูดออกเอาลมร้อนขึ้นไปด้านบน ตัวนี้คือพัดลมรุ่น ซี ที หนึ่งสี่ศูนย์ แบบไม่มีไฟ นะครับถ้าเป็นตัว เอ อาร์ จี บี ต้องดูรุ่นด้วยนะครับเพราะว่าบางเคสบางรุ่นก็เป็นพัดลม เอ อาร์ จี บี มาด้วยแต่สำหรับสีเหลือง BUMBLEBEE นี้เป็นตัวสีดำแล้วพัดลม ซี ที หนึ่งร้อยสี่สิบ เนี่ยเป็นตัวที่ ที ที พัฒนามาล่าสุดลมดีลมเยอะ ซี เอฟ เอ็ม เยอะ นะครับเขาพีมาให้สองตัว ด้านหลังกันบ้างเว็บ ด้านหลังใส่อะไรได้บ้างเอาตำแหน่งตรงนี้ก่อนเลย ใส่ฮาร์ดดิสก์ สามจุดห้า ได้หนึ่ง สอง และ เอส เอส ดี สองจุดห้า ได้หนึ่ง สอง เหมือนกัน ใส่ได้แค่สองลูกเหรอเปล่าครับไม่ใช่ ฝั่งนี้นะครับปุ๊บนี่ ตรงนี้จะใส่ เอส เอส ดี สองจุดห้า หรือฮาร์ดดิสก์ สามจุดห้า ได้อีกหนึ่งลูกเป็นแนวนอนแบบนี้ Power Supply ใส่ข้างล่างครับมองจากทางด้านหลังดีกว่าง่ายๆใส่ได้ทั้ง เอ ที เอ็กซ์ หรือ เอส เอฟ เอ็กซ์ ได้หมด นะครับและความยาวที่ผมแนะนำก็คือเต็มที่ maximum เลยนะของความยาว Power Supply สองร้อยยี่สิบ มิลครับ ถ้าสองร้อยได้ยิ่งดีเพราะอะไร ถ้าสองร้อยเนี่ยคุณจะเหลือพื้นที่ของหัวสายที่เสียบปลั๊กที่ตูด power ได้เยอะแต่ถ้าสองร้อยยี่สิบปุ๊บคุณอาจจะเหลือพื้นที่ของหัวสายเนี่ยสักแค่ ประมาณนี้ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะชนผนังเคสด้านนี้เวลายัด power เข้าไป นะครับเบ็ดเสร็จเนี่ยหลักๆมีเท่านี้เลย สำหรับเคสตัวนี้แต่สิ่งที่เคสตัวนี้มันมีลูกเล่นเพิ่มเติมนะครับ นะฮะมีลูกเล่นเพิ่มเติมก็คือ ตำแหน่ง cover power supply ตรงนี้ คุณสามารถใส่พัดลมหนึ่งร้อยยี่สิบหรือพัดลมหนึ่งร้อยสี่สิบได้ แบบดูดขึ้น ได้อีกหนึ่งตัวหรือจะไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่สะดวก แล้วที่สำคัญหลายๆคนอาจจะเห็นนะฮะว่าเคสตัวนี้ จริงๆแล้วมันสามารถวางแบบนี้ได้ครับ แต่ คุณต้องซื้อเป็น optional เป็นเอ่อ horizontal อะไรสักอย่างหนึ่งผมจำชื่อไม่ได้แล้วเป็นขา ที่เอาไว้วางตัวเคสแบบแนวนอนแบบนี้ ซึ่งณวันที่เราถ่ายคลิปเนี่ยไอตัวขาเนี่ย มันยังไม่มีเข้ามาขาย นะครับเวลาวางมันก็จะได้ feeling แบบนี้เพราะฉะนั้นถ้าคุณวางแนวนอนแบบนี้โต๊ะคุณต้อง กว้างพื้นที่ในการวางต้องใหญ่ ราคาของขาบอกตามตรงครับ ยังไม่รู้จริงๆเดี๋ยวคงต้องรอ ที ที ประกาศอีกทีว่าขามาแล้วผมไม่เข้าใจว่าทำไมขาไม่มาพร้อมเคสไปเลย ทั้งนั้นที่ตัวโชว์ในงานมีขามาแล้วด้วย นะอีกหนึ่งอย่างครับที่สามารถ optional เติมซื้อเพิ่มได้ก็คือตรงนี้ คุณสามารถถอดเปลี่ยนได้ครับไม่รู้ถอดได้ไหมเออดึงได้เลย ถอดเปลี่ยนใส่อะไรเป็นจอ แอล ซี ดี สามจุดเก้า นิ้ว นะครับ sync กับโปรแกรมของ ที ที นะครับ ที ที Plus ถอดปุ๊บมันจะมีเบ้ามันอีกอีกตัวที่ถอดออกที่เปลี่ยนมาใส่เนี่ยมันจะมีเบ้าเว้า เพื่อใส่หน้าจอที่ผมว่า สามจุดเก้า นิ้วแล้วหน้าจอก็จะอยู่ตรงนี้สามารถปรับให้เป็นแนวตั้งได้เป็นแนวนอนได้จอก็คือดู information ได้ค่าต่างๆ ซี พี ยู ตั้งเวลาได้ดูเป็นนาฬิกาได้ รวมถึงใส่ไฟล์ GIF นะครับไฟล์รูปภาพได้ หน้าจอผมก็ยังไม่รู้ราคาแต่ถ้าให้เดา ราคาน่าจะไล่ๆกับตอนที่อยู่ในเคสที่เป็น ซี ที อี นะครับอะไรนะ Celeste ห้าร้อย Celeste สามร้อยอะไรพวกนั้นถ้าผมจะไม่ผิดนะครับราคามันจะอยู่มัน สี่พัน กว่าบาท ห้าพัน สำหรับหน้าจอแพงเอาเรื่องเหมือนกัน นะฮะอ่ะนี่แหละครับเคสรุ่นนี้ Tower สามร้อย ง่ายๆได้ใจความผมพูดหลักใหญ่ใจความครบถ้วนนะครับตำแหน่งที่ เขาบอกเลยว่าให้ติดตั้งหม้อน้ำก็คือถ้ามองจากหน้าเครื่องเข้ามาอยู่ทางขวา ก็คือฝั่งนี้แหละ อย่างที่บอกไปนะครับใส่แม่งได้ทุกไซส์เลย หรือถ้าเกิดใครจะไม่เล่นชุดน้ำไม่เล่น ไอ โอ Cooling นะครับคุณก็ใส่พัดลมจะดูดเข้าดูดออกคุณก็ดูทิศทางดีๆแต่ถ้าเป็นผมผมดูดเข้า นะครับใส่แม่งหนึ่งร้อยยี่สิบสามตัวดูดเข้าเลยเพราะว่าด้านบนเขาให้แบบดูดออกมาอยู่แล้วที่เหลือ ไม่มีอะไรแล้วครับ นะฮะลองดูแล้วกันเป็นหนึ่งแนวทางเป็นหนึ่ง guideline สำหรับสีเหลืองก็น่าจะอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อย หรืออาจจะ สี่พันแปดร้อย สักอย่างหนึ่ง นะครับเอาฝาด้านหลังครับ ฝาด้านหลังนะครับเสริมให้นิดนึง พอคุณถอดฟิลเตอร์ออก นะครับคุณจะเห็นรูในการยึดพัดลม ใส่พัดลมแบบดูดออกด้านหลังนะฮะเอาลมร้อนในเครื่องดูดออกด้านหลังเครื่องได้หนึ่งร้อยยี่สิบ สองตัว หรือหนึ่งร้อยสี่สิบ สองตัวได้ทั้งคู่ นะครับมีอะไรอีก ฟิลเตอร์ ด้านล่างครับ นี่ ยกขึ้นมาได้เลยง่ายๆนะครับจะมี ตำแหน่งให้จับ เลื่อนออกมา เป็นพลาสติกครับเอาไปล้างได้อะไรได้ เป็นแบบนี้ ใส่กลับให้ตรงร่องหน่อย ตรงเนี้ยอ่าโอเคเป็นแม่เหล็ก ที่เหลือช่องต่างๆนานา ลอดด้านล่างใต้เมนบอร์ด ได้ตำแหน่งแรมจะถูกวางอยู่แนวนี้นะครับสี่แถว นะครับ ไอ โอ จะอยู่ด้านบน เวลาเสียบ ไอ โอ คุณก็ต้องทำยังไง ไม่ต้องทำยังไงหรอกครับด้านบนมันจะมีนี่ มันจะมีช่อง ให้ลอด สายต่างๆนะครับก็หาตำแหน่งลอดเอาดีๆ สายอาจจะบิดอาจจะงอนิดนึง ประมาณนึงเลยแหละนะครับโดยเฉพาะสายพวก เอช ดี เอ็ม ไอ หรือ DisplayPort เสียบการ์ดจอปุ๊บต้องพับนิดนึงเพื่อให้มันลอดขึ้นมา พอลอดขึ้นมาปุ๊บมันก็จะมาเจอกับรูช่องฝาหลัง นี่ คุณก็ต้องเอามันออก ที่รูฝาหลังอีกทีนึง เนี่ยช่วงเนี้ยไปเสียบมันจะมีร่องเสียบตรงนี้เห็นไหมฮะเสียบการ์ดจอเสียบ ไอ โอ หลังบอร์ดแล้วก็ลากขึ้นมา แล้วก็มาโผล่ตรงนี้ นี่ ประมาณนี้ หัวต่างๆในการเก็บสายคล้องเคิร์งก็มีมาให้ในระดับหนึ่งครับแต่เชื่อเถอะ เคสลักษณะนี้ เก็บสายไม่ได้ง่ายๆหรอกครับ ยังไงก็น่าจะต้องปล่อยในหลายๆส่วนให้มัน อยู่ในทิศทางที่มันจะต้องอยู่อะบางทีมันไป fix ไปจำกัดอะไรมันมากไม่ได้ โอเคนะครับตามนี้นะครับลองหาซื้อดูนะครับ ที ที TherMalTake Tower สามร้อย มีหลายสีให้เลือกถ้าชอบเพียวๆเดิมๆก็สีดำเหมือนเดิม นะฮะถ้าชอบแบบใสๆหน่อยก็หวานๆก็ไปขาว ไปฟ้าเขียว มาเหลืองแป๋นๆแบบนี้แต่ผมชอบสีเหลืองนะ เพราะว่าผมมีตลับเมตรสีเหลือง ผมก็เลยชอบสีเหลืองเกี่ยวไหมวะอ่ะโอเคครับขอบคุณ TherMalTake ด้วยคลิปนี้เพียงเท่านี้ขอบคุณคอมพิวเตอร์ที่ทำให้เรามาเจอกันฝากร้านด้วยนะครับ Commix Store ครับใครอยากจะให้ผมประกอบเครื่องนี้อยากจะให้เราทำเคสตัวนี้ก็ลองมาคุยกันอยากได้ feeling แบบแปลกๆเท่ๆเป็นเหมือนแคปซูลอวกาศ เหมือนมีก้อนหาอะไรสักก้อนนึงตกมาอยู่ในบ้านตุ้ม แล้วก็ มีคอมพิวเตอร์อยู่ข้างใน ก็ลองดูครับทักมาได้เลยครับลาไปก่อนสวัสดีครับ